อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ มยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัพพัง อปะราธัง ขะมะถะเม ภันเต อุกาสะทวารัตเยนะกะตัง สัพพัง อปะราธัง ขะมะถะเม ภันเต อุกาสะ ขะมามิ ภันเต อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐะ ปุริสปุคคะลา เอสะภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญักเขตตังโลกัสสาติ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโม ละเพปุตตัง ธนะกาโม ละเพธนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวัณโณ มรณังสุขัง อรหังสุคโต นะโมพุทธายะ ชยาสนาคตาพุทธา เชตวามารังสวาหะนัง จตุสัจจาสพังระสัง เยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกราทโยพุทธา อัฏฐวีสตินายกา สัพเพปติฏฐิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสสรา สีเสปติฏฐิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจะเน สังโฆปติฏฐิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกณฑัญโญปิฏฐิภาคัสมิง โมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเก เกสันเตปิฏฐิภาคัสมิง สุริโยวะปะภังกะโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตวาทโก โสไมหังวัฑฒเนนิจจัง ปติฏฐาสิคุณากโร ปุณโณ อังคุลิมาโล จะอุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นลาเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเถรา ชิตวันโตชิโนระสา ชลันตาสีละเตเชนะ อังคะมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตตสุตตกัง ทชักขังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลิมาละกัง ขันธโมระปริตตัญจะ อาตานาติยสุตตกัง อากาเสชะทะนังอาสิ เสสาปาการสันทิตา ชินานาวรสังยุตตา สัตตปาการลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตา พาหิรัชชัตตุปัทถวา อเสสาวินะยังยันตุ อนันตชินะเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชฌัมหิ วิหรันตังมหีตะเล สทาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิจเจวะมันโตสุคุตโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวปาลิโต จรามิชินะ ปัญชเรติ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิ ทูระโต อหังวันทามิ ธาตุโย อหังวันทามิ สัพพโส พุทธธัมมะสังฆะ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิ ทูระโต อหังวันทามิ ธาตุโย อหังวันทามิ สัพพโส พุทธธัมมะสังฆะ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิ ทูระโต อหังวันทามิ ธาตุโย อหังวันทามิ สัพพโส พุทธธัมมะสังฆะ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิ ทูระโต อหังวันทามิ ธาตุโย อหังวันทามิ สัพพโส พุทธธัมมะสังฆะ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิ ทูระโต อหังวันทามิ ธาตุโย อหังวันทามิ สัพพโส พุทธธัมมะสังฆะ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิ ทูระโต อหังวันทามิ ธาตุโย อหังวันทามิ สัพพโส พุทธธัมมะสังฆะ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิ ทูระโต อหังวันทามิ ธาตุโย อหังวันทามิ สัพพโส พุทธธัมมะสังฆะ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิ ทูระโต อหังวันทามิ ธาตุโย อหังวันทามิ สัพพโส พุทธธัมมะสังฆะ ปูเชมิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชฌามิเพ็งเพ็งพาพาหาหารือรือ อิติสุคะโตอะระหัง พุทโธนะโมพุทธายะ ปฐวีคงคา พระภูมิเทวา ขมามิหัง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีความสุขเถิด อหังนิทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์ อหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวร อหังอัพยาปัชโฌโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความพยาบาทเบียดเบียน อหังอนีโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นนี้เทอญ อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมครุปัชฌายาจริยานังโหตุ สุขิตาโหนตุ ครุปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครู อุปัชฌาย์ และอาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครู อุปัชฌาย์ และอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพเวรีนังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ ข้าพเจ้าผู้นับถือพระพุทธศาสนา ขอน้อมอาราธนาบารมีรวมแห่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอริยสงฆ์ พระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ นับแต่อดีต จนถึงปัจจุบันและในอนาคต ขอบารมีรวมอันหาที่สุดมิได้ทั้งหมดนี้ โปรดจงแผ่ไปถึงภพภูมิต่างๆทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ นับแต่อบายภูมิ สูงขึ้นไปถึงพรหมโลกชั้นสูงสุด ขอสรรพสัตว์ มนุษย์ เทพเทวาทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ท่านทั้งหลายที่ยังเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะสงสาร 31 ภูมิ ทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน ทั้งหมดทั้งสิ้น ขอจงได้รับมหากุศลผลบุญบารมี ที่ข้าพเจ้าได้ตั้งใจทำ และสร้างสะสมบำเพ็ญมาแล้ว ทั้งในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ โดยถ้วนทั่วทุกตัวตน ทุกคน ทุกท่าน ทุกพระองค์เทอญ ข้าพเจ้า ชื่อ ขออโหสิกรรม กรรมใดที่ข้าพเจ้าได้ทำแก่ผู้ใดในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม รู้ตัวก็ดี ไม่รู้ตัวก็ดี เจตนาก็ดี ไม่ได้เจตนาก็ดี ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลายจงได้รับบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ตั้งใจทำในวันนี้ เมื่อได้รับแล้ว ขอให้เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า จงอโหสิกรรมนั้นให้แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้สำนึกแล้ว จงอย่าได้จองเวรจองกรรมกันต่อไปเลย ขอให้กรรมตัดขาดจากกัน และกรรมอันใดที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมนั้นทั้งหมด ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ครอบครัว บุตรหลาน ตลอดจนวงศาคณาญาติ และผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน จงมีความสุขความเจริญในทุกถิ่นสถาน ดำรงตนมั่นอยู่ในคำสอนที่ดีงามของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่าได้ตกไปสู่ทุคติอบายภูมิ สาธุ